สวัสดีชาวแฟนดอม MILGRAM ทั้งหลาย ผมย่าดอกขาว และกลับมาอีกครั้งกับคลิปวิเคราะห์ MV MILGRAM เหมือนอย่างที่เคย ก่อนจะไปฟังผมวิเคราะห์ MV สิ่งที่ผมกำลังจะพูดออกมาต่อจากนี้ เป็นเพียงสิ่งที่ผมหาข้อมูลมาเพียงเท่านั้น ไม่ได้มีการยืนยันความถูกต้องจากที่ไหนทั้งสิ้น และคนที่ผมจะนำ MV มาวิเคราะห์ในวันนี้ คือชายหนุ่มผู้ตรึงใจผู้ฟังด้วยน้ำเสียงและท่าทางแสนสุขุม MV Throw Down ของนักโทษหมายเลข 005 Kirisaki Shidou
ผมต้องการโทษประหารครับ
Slow down ไม่ว่าจะใครนานไหนก็ตาม เชื่อมต่อกัน ขอเพียงเธอยังมีลมหายใจ Slow down เสียงเรียกที่ไม่อาจหวนคืนกลับถ้อยคำหลอกลวงต่างๆ ที่สดใสในคำไม่ความหวัง
เริ่มต้น พวกเราจะได้เห็นตัวของชิโดนอนอยู่บนเตียงที่คล้ายกับโรงพยาบาล ก่อนจะได้เห็นว่าตัวของเขานั้นกำลังยืนบอกอะไรบางอย่างให้กับญาติของคนไข้ฟัง และดูเหมือนมันจะเป็นข่าวร้ายเสียด้วย ท่าทางห่วงใยปรากฏขึ้นมาหลังจากที่เห็นญาติคนไข้ทรุดตัวลง แต่มันก็ไม่นานนักก่อนที่หมอชิโดจะเดินหันหลังกลับไปด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง เสื้อลายลูกไม้และถุงมือสีทึบถูกหยิบขึ้นมาใส่พร้อมกับห้องรอบตัวที่เปลี่ยนไปคล้ายกับห้องจัดดอกไม้ ในจุดนี้พวกเราจะได้เห็นอุปกรณ์ที่คุณหมอชิโดใช้อีกด้วย หลังจากนั้นหมอชิโดก็จะเริ่มตัดดอกไม้ออกจากต้นของมัน โดยเราจะเห็นว่ามันคือดอกไม้สีแดงที่คล้ายกับกุหลาบ แต่หลังจากที่เขาตัดดอกไม้นั่นออกมา ทั้งลำต้นของมันก็เหี่ยวเฉาลงในทันที ราวกับส่วนที่ตัดออกไปนั้นคือส่วนที่สำคัญเอามากๆ หลังจากนั้นหมอชิโดก็นำมันไปจัดแต่งกับส่วนหลัก ก่อนจะยิ้มออกมา ดอกไม้สดใหม่ปรากฏขึ้น ก่อนที่ภาพของหมอชิโดที่กำลังบอกข่าวกับญาติของคนไข้จะโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง และดูจากใบหน้าที่รู้สึกผิดนั้น แสดงให้เห็นว่าข่าวที่บอกไม่น่าจะใช่ข่าวดี คุณหมอชิโดเดินครุ่นคิดพร้อมกับใบหน้าเรียบนิ่งอีกครั้ง ก่อนจะกลับเข้าไปสู่ห้องจัดดอกไม้ของตัวเอง การจัดแต่งดอกไม้เริ่มขึ้นและแน่นอนว่าหลังจากที่เขาตัดดอกไม้ออกจากลำต้น พวกมันก็เหี่ยวเฉาลงในเวลาไม่นานอีกครั้ง ภาพของหมอชิโดในชุดแพทย์พร้อมกับกระดาษเอกสารที่ปลิวไปรอบๆ ซ้อนทับกับร่างของเขาในชุดจัดดอกไม้ พร้อมกับป้ายที่คล้ายกับสิ่งที่ติดกับสินค้า ป้ายสินค้าและกระดาษเหล่านั้นกระจัดกระจายไปเต็มพื้น พร้อมกับหมอชิโดที่นั่งพักพร้อมกับเสียงในหัวที่คอยปลอบประโลม แต่มันก็ดูเหมือนจะไร้ผล เพราะเมื่อเขาตื่นนอน ความรู้สึกผิดจากบางสิ่งก็จะเข้ามาหาเขาในทุกเช้าเสมอ ภาพของห้องจัดดอกไม้ปรากฏขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับตัวของดอกไม้ที่ดัดทรงให้เหมือนกับมนุษย์ได้ลุกขึ้นมา หมอชิโดยิ้มให้หลังจากที่เห็นภาพนั้น ก่อนที่ตัวของดอกไม้ที่ยืนนิ่งจะค่อยๆทรุดตัวลงพร้อมกับเศษของดอกไม้ที่ร่วงโรยออกมา ชิโดมองภาพตรงหน้าด้วยความสิ้นหวัง ก่อนจะมองเห็นป้ายติดสินค้าที่อยู่บนพื้น จิตใจของเขาสั่นไหวและไม่มั่นใจในตอนที่หยิบมันขึ้นมา แต่สุดท้ายเขาก็กลั้นใจแล้วฉีกมันออกจากกัน หลังจากที่ฟังผมเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน MV ไปแล้ว หลายๆคนคงมีข้อสงสัยอยู่เยอะเลย เพราะงั้นผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะ สิ่งที่เกิดขึ้นภายใน MV Throw Down เรื่องราวของ MV จะเกี่ยวกับชิโร่ คุณหมอหนุ่มที่ทำหน้าเศร้าเพราะต้องเป็นคนบอกข่าวร้ายให้กับคนไข้ของเขา แต่เพียงไม่นานใบหน้าเศร้านั้นก็เปลี่ยนกลายเป็นรอยยิ้ม หลังจากนั้นพวกเราจะได้รับรู้ว่าเหตุผลที่หมอชิโร่กำลังยิ้มนั้น เพราะเขากำลังทำสิ่งที่ชอบอยู่ ซึ่งในตอนแรกตัว MV จะยังไม่ได้บอกชัดเจนว่ามันคืออะไร สิ่งที่เห็นเลยเป็นเพียงการจัดดอกไม้เพียงเท่านั้น แต่ยิ่ง MV ฉายภาพมากขึ้นเรื่อยๆ เราก็เดาได้ทันทีว่าสิ่งที่หมอชิโร่กำลังทำนั้น มันเกี่ยวกับการช่วยชีวิตคน และดูเหมือนว่าคนคนนั้นจะเป็นคนสำคัญของคุณหมอเสียด้วย ภาพของการช่วยชีวิตเริ่มฉายมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนทุกอย่างจะไร้ความหวังลงทุกทีทุกที จนสุดท้ายร่างนั้นก็ดูจะอาการดีขึ้นมาอย่างมีความหวัง แต่มันก็อยู่ได้เพียงไม่นาน ก่อนที่ร่างนั้นจะทรุดตัวลงไปอีกครั้ง คุณหมอชิโร่ได้แต่จ้องมองพร้อมกับจิตใจที่แตกสลาย แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เขาคิดได้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันผิดมากแค่ไหน การจัดดอกไม้ของชิโร่ พวกเราจะได้เห็นตลอดทั้ง MV ว่าสิ่งที่หมอชิโร่ทำส่วนใหญ่นั้นคือการจัดดอกไม้ และดูเหมือนเขาจะมีความสุขเอามากๆเสียด้วยที่ได้ทำแบบนั้น แต่แน่นอนว่ามันมีบางอย่างถูกซ่อนเอาไว้ เริ่มจากเครื่องมือที่ใช้จัดดอกไม้ มันช่างดูคลับคล้ายกับเครื่องมือผ่าตัด รวมถึงการใส่ถุงมือสีทึบที่ยิ่งตอกย้ำเกี่ยวกับเครื่องมือผ่าตัดทางแพทย์ออกมา และหากเราสังเกตดีๆนั้น ดอกไม้ทุกชนิดของชิโดที่ได้ตัดออกมา ดอกไม้ทุกดอกนั้นจะเหี่ยวเฉาลงไปในทันที ซึ่งนั่นดูเหมือนกับมันเหมือนกับอวัยวะของมนุษย์ ที่หากตัดส่วนสำคัญออกไปก็จะทำให้ร่างกายของมนุษย์นั้นพังลงแทบจะในทันที และนั่นก็เป็นส่วนสำคัญในหัวข้อ ชิโดสังหารใครไป ในหัวข้อนี้เราคงไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เพราะมันน่าจะตอบได้ในหัวข้อที่แล้วด้วยซ้ำ แต่ผมคงต้องมาขอขยายความกันสักหน่อย หมอชิโดต้องการจะช่วยชีวิตคนสำคัญของเขา ที่ตอนนี้คงอยู่ในสถานะโคม่า และทางที่ชิโดคิดจะช่วยนั้น คือการนำอวัยวะใหม่มาใส่ให้กับคนสำคัญของเขา และแน่นอนทางที่หมอคนหนึ่งจะนำอวัยวะสดใหม่มานั้น มันช่างง่ายดายเสียจริง เพราะงั้นคนที่หมอชิโดสังหารไป นั่นก็คือคนไข้ของเขานั่นเอง และหากเราดูจากใบข้อมูลคนไข้ที่ปลิวว่อนไปทั่วตัวของคุณหมอ ผนวกกับเหล่าดอกไม้นับร้อยทั่วห้อง คนที่คุณหมอชิโดสังหารไปคงจะเยอะมากเลยทีเดียว แต่ก็มีข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจเอามากๆ ว่าคนที่คุณหมอชิโดสังหารไปนั้น อาจจะมีแค่คนเดียวก็ได้ นั่นก็คือคนสำคัญของเขานั่นเอง เพราะการใส่อวัยวะแปลกๆเข้าไปในร่างกายของคนอื่นนั้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ นั่นเลยทำให้ร่างกายเกิดกระบวนการปฏิเสธ และทำลายคนสำคัญของเขาไปหรือเปล่า แต่ถึงผลลัพธ์จะเป็นแบบไหน หมอชิโดก็คิดว่าสิ่งที่เขาทำไปนั้น มันไม่น่าให้อภัยอยู่ดี และนั่นคือข้อมูลทั้งหมดที่ผมคิดวิเคราะห์ขึ้นมาได้ อาจจะมีบางส่วนที่ผมตกหล่นไป เช่นความหมายของดอกไม้ หรือสิ่งที่ซ่อนไว้ภายในฉากห้องนอน หากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ และ MV ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าหมอชิโดจะถูกโหวตว่าบริสุทธิ์นั่นเอง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณกลุ่ม Facebook Milgram Thailand สำหรับข้อมูลต่างๆ และขอบคุณเสียงพากย์ไทยเพราะๆจากช่อง AK4 Project ด้วยนะครับ หากใครชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดปุ่มไลค์และติดตามเอาไว้ด้วย ส่วนวิดีโอต่อไปถ้าทำเสร็จผมจะรีบลงในทันที จะเป็นใครก็ฝากติดตามด้วยนะครับ